พรรษา ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเดือนเข้าพรรษาแล้วนะครับก็ เหลืออีกไม่กี่วันนะครับวันที่11ก็จะเป็นวันเข้าพรรษา นะครับเรามีโอกาสที่จะทำบุญต่อเติมเสริมเติมบุญศรัทธาบารมีก็อนุโมทนาบุญกันไปเนาะ ครับก็ชมได้เลยนะครับวัตถุมงคลอนุญาตได้เลยครับตามสบายเลยครับ
ที่วัดดอนใหญ่ปทุมธานีจ้า
นะครับหรือจะเป็นเจ้าภาพในการซื้อดินถมที่วัด นะครับก็จะมีสุ่มนะครับสุ่มวัตถุมงคลแล้วแต่ดวงจะได้อะไรก็แล้วแต่
ที่วัดดอนใหญ่ปทุมธานีนะคะ
นะครับตามสบายเลยครับไปสร้างบุญนาบุญด้วยกันนะครับไปเขียนใบอนุโมทนาบุญ ในทานบารมีของเรานะครับตั้งใจที่ มีโอกาสมาสร้าง ความสุขความเจริญเป็นมงคลแก่ตัวของเราก็ ให้สมความปรารถนาสิ่งที่ดีคิดดีทำดี นะครับให้เป็นสิริมงคลที่บรรดาสาธุชนได้ เดินทางมาในการสร้างทานบารมีของพวกเรา นะครับก็เป็นโอกาสที่ท่านสาธุชนได้ตั้งใจ นะครับมีโอกาสมาแล้วก็เรียนเชิญเลยครับพี่น้อง อนุโมทนาบุญสายทานบารมีทุกท่านด้วยนะ สำหรับตอนนี้ก็เป็นการเปิดดวงเศรษฐี นะครับก็อนุโมทนาบุญนะท่านใดที่จะ เปิดดวงเศรษฐีเปิดหน้าผากก็ระบัญชีเลยนะครับในบัญชี ตอนนี้ก็อยู่ในห้างเศรษฐี100อยู่นะครับแล้วก็ ท่านที่มีบัญชีอยู่แล้วก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว ในการสร้างบารมีเสริมเป็นมงคลสิริมงคลให้แก่ตัวของเรา นะครับประสบพบแต่สิ่งที่เป็นมงคล นะครับปรารถนาในการสร้างเสริมเติมบุญศรัทธา อันเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาก็ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพทุกคนทุกท่าน นะครับก่อนที่จะเดินทางไปไหนมาไหนเรามีโอกาสมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ เรียกว่าบุญทานบารมีบุญลุกทานบารมีที่ดี เราได้มีโอกาสประกอบบุญเสริมเติมบุญด้วยการสร้างบารมีก็ขอเรียนเชิญจากพี่น้อง หรือว่าการที่มีการเปิด ดวงเศรษฐีนะไม่มีต่อไป
งดงามมากค่ะ
เขาเรียกว่าบารมีแสนแสนเป็นบุญกุศล เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสเดินทางมาในตอนยามเช้า แล้วก็เป็นมงคลสิริมงคลก็ขอเรียนเชิญยินดีต้อนรับทุกท่านพี่น้อง นะครับดอกไม้ทุกเทียนบูชาทางด้านหน้าได้เลยนะครับไปบูชาพระ นะครับก็เป็นความบุญของพระบูชาได้เลยจากจุดธูปเทียนบูชาให้สบาย หรือจะบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับหล่อเทียนประจำพรรษา หรือจะเป็นทางด้านอนุโมทนากองบารมี ปิดทองไหว้พระสามองค์หลวงพ่อใจดี หลวงพ่อหลานดีที่ประดิษฐานไว้
คุณคะ ที่เขาว่าวัดดอนใหญ่ที่มีรูปปั้นพญานาค
นะครับหรือจะบูชาองค์
ใช่วัดนี้ไหม
นะครับพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณก็
ทำไมไม่เห็นมี
เรียนเชิญได้เลยนะครับ สำหรับลานพญานาคนะครับลานพญานาคจะอยู่ฝั่งตรงข้ามลานอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางวัด จะเป็นลานจอดรถนะครับลานจอดรถอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ สามารถขับรถข้ามไปได้เลยนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงไปเลย นะครับก็แจ้งให้ทราบก่อน นะครับก็ได้โอกาสบรรดาสาธุชนที่ได้มีโอกาสเดินทางมานะครับมีกองบุญทำบุญมาแล้วก็ได้โอกาสนะครับได้มี สิริมงคลได้มีโอกาสได้มาสร้าง นะครับเสริมเติมบุญศรัทธาบารมีของเราตั้งใจ นะครับให้เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นมงคลเป็นครอบครัวตัวของเรา นะครับโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญน้องพี่น้อง นะครับมาแล้วก็สร้างเติมบุญเสริมบารมีกัน นะครับปรารถนาสิ่งที่ดีที่งามก็ได้เชิญกัน สำหรับพิธีการอาบน้ำมนต์นะครับตั้งแต่วันนะครับก็ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 20 นะครับเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับเดือนกรกฎาคมที่ 20 นะครับ
วัดดอนใหญ่ ปทุมธานีคลอง8นะคะ
สาธุชนที่ ตั้งใจอนุโมทนาบุญ นะครับขอบุญบารมีเสริม
กำลังก่อสร้างอยู่ก็มีค่ะในโซนที่กำลัง
ให้อนุโมทนาบุญร่วมกัน
พัฒนา
นะครับปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดให้อนุโมทนาบุญต่อ สิ่งเหล่านั้นจงเป็นปัจจัยนำส่ง ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ได้มีโอกาส นะครับได้มีโอกาสมาทำบุญเสริมเติมบุญมีโอกาสมาสร้างบารมีให้เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ขอให้เป็นมงคลแห่งความสุขเป็นมงคลแห่งความเจริญ ปรารถนาให้เป็นมงคลนะครับท่านใดจะบูชาพระป่า12 ราศีก็ จะมีไม้มงคลนะครับไม้มงคลสามารถที่จะ ติดพระป่าได้เลยนะครับบูชาเป็นครับเพื่อจะบูชา